สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราจะมาทำซีรีส์ BubbleGum กันนะครับ ไม่ได้ทำนานมากแล้วนะครับ ก็ BubbleGum เนี่ยเป็นซีรีส์ที่จะไปกด หมากฝรั่ง BubbleGum นั่นแหละ ที่ทำให้ drop มันเพิ่มขึ้น 50% นั่นเอง แล้วเราก็จะมาดูกันว่าที่เนี่ยมันล่าอะไร work ไหมนะครับผม ก็ที่ให้ลุ้นก็คือเนี่ยครับ อีลู steel iron อะไรพวกนี้นะครับ ก็มาดูกันว่า ครึ่งชั่วโมงจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวกดกันเลย นี่ BubbleGum ปึ๊บ โอเค อีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันครับผม หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็หมดฤทธิ์ของ BubbleGum แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับเมืองไปดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ครึ่งชั่วโมงของเรานะฮะ ไป นี่ครับ ที่เราได้มาก็ นี่ครับ มี lantern ตะเกียงนะครับ 190 กว่าอันนะครับ แล้วก็ iron 17 อันนะครับ Coal 12 อันนะครับ ไม้แท้ 21 อันนะครับ อีลู 3 ก้อนนะครับ อีลูเล็ก 3 ก้อน แล้วก็ steel 1 อันนะครับ ดูซิว่าได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ นี่เลย ราคาโยนล้านนะครับผม iron อันละ 1,500 นะครับ ที่จริงมันแพงกว่านี้นะครับ ถ้าไปขายที่มอลล็อกนะฮะ steel ละ 28,000 ที่จริงมันก็แพงกว่านี้ steel มันตอนนี้มันราคา 50,000 นะครับ แล้วก็ iron ประมาณ 2,000 นะครับ ก็รวมๆแล้วก็ ประมาณเนี่ย 2,000 34,000 บวก 50,000 เป็น 84,000 อีลูอีก ก็ละตอนนี้น่าจะสัก 20K นะครับ 80,000 บวก 60,000 160,000 160,000 นะครับผม แล้วก็ยังไม่นับไอ้ Coal อีกนะ Coal นี่ก็ราคาอันละเป็นหมื่นเลยนะ ประมาณ 15,000 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 15,000 หรือ 12,000 นี่แหละ ก็รวมๆแล้วนะครับ รอบนี้นี่ 200,000 กว่าๆนะครับผมยังไม่นับรวม lantern อีก 190 กว่าอันนะครับ ก็น่าจะได้สักประมาณ 200,000 220,000 อ่ะ น่าจะได้ราวๆนั้นเลยนะครับ ถือว่า พอมีกำไรบ้างเล็กน้อยนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากมายนะครับ เรียกว่าไม่ขาดทุนดีกว่า เรียกว่ากำไรนะครับ รอบนี้นะครับ ได้มาเยอะทีเดียวนะครับ ทั้ง iron ทั้ง coal แล้วก็อีลูใหญ่ เอ้ย อีลูเล็ก แล้วก็ steel นะครับ ถ้าได้ steel มากกว่านี้อีกอันหนึ่งนี้ก็กำไรบานตะไทยเลยนะครับ เรียกว่า เป็นที่ที่ดีมากนะครับ ในการไปหาตังค์นะครับสำหรับคนเลเวลน้อยๆนะครับ อย่าง 50 ขึ้นไปนี่ก็ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นมีโจรไปนั่ง ไฟทิ่มๆอยู่ด้วยนะครับ เรียกว่า เป็นที่ที่ดีมากๆนะครับ ก็คือเหมืองชั้น 3 นะครับ ก็ไปลองหาเงินกันได้ที่นั่นนะครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดติดตามนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ